ปากกา stylus สำหรับ Android วางมือบนหน้าจอได้ รายละเอียดเป็นยังไง ไปดูในคลิปกันเลย วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย ครับเป็นของ Penoval เป็นตัวใหม่ของทางร้านเลย เจ้าตัวนี้ได้ข่าวว่ามีความสามารถพิเศษก็คือสามารถวางน้ำหนักมือลงบนเครื่อง Android ได้ แล้วก็สามารถกำหนดเส้นหนาบางได้เวลาเขียนโอเค คือปากกาทั่วไปอ่ะของ Android อ่ะมันจะไม่สามารถแบบวางมือบนหน้าจอได้หรือว่าลากกำหนดเส้นหนาบางได้นะครับก็เจ้าตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าว่าได้ ก็เดี๋ยวลองไปดูเลยครับว่าจะทำได้จริงหรือไม่ได้ครับ ที่มีปากกาตัวปากกา นี่มีตัวจะเป็นตัวฐานนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นไส้นะครับของลูกกลิ้งตัวนี้ โอเคครับก็จะได้มาอย่างนี้เนาะก็หมุนออกมา เราใส่ฐานตรงนี้ ก็ เป็นฐาน สี่ เอ นะครับเอาทางขั้วบวกลงไปนะครับแล้วก็เอาขั้วลบขึ้นปึ๊บ โอเค ลองดูกันเลย โอเคมาวัดกันให้ดูเลย นี่จะเป็นดินสอนะครับ การวางมือเนาะนี่ เห็นไหมวางมือก็ได้อันนี้คือเส้นบางนะครับ นี่คือเส้นหนา บาง เนี่ยตามน้ำหนักมือก็เขียนได้ สามารถวางมือได้ ถ้าเป็น ปากกา นะครับ เส้น ก็มีความแตกต่างเกิดขึ้น การลากเส้นไม่ดีเลยนะครับ ก็ตามตามปากกาเลยดู การรีเฟก ถือว่าตอบสนองได้ดีตัวต่อไปคือตัวนี้ครับ เป็น ปากกาแท็บเล็ตธรรมดา ลองดูการวางน้ำหนักมือเนี่ยครับ วางลงไปจะเห็นได้ว่าไม่สามารถเขียนได้นะครับดูเนี่ยครับ เนี่ยเขียนไม่ได้ เนี่ย มันก็จะมาเข้มเลยครับดูผมอ่อนๆถ้ากดเข้มไปเลยมันก็ไม่เข้มเห็นไหม มันจะเดี๋ยวผมลองอีกแบบอ่ะลองปากกา เนี่ยครับ มันก็มันก็จะมาเต็มเลยแล้วก็คือการลากมันก็จะ delay ดูดู ขยับแบบตึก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 ดู ผมลากเร็วๆเห็นไหม ลากเร็วๆมันมีการหน่วงของเส้นอยู่ครับดู ก็ จะประมาณนี้ครับ สำหรับปากกา Android ธรรมดาครับสรุปนะครับก็เจ้าตัวปากกา Stylus ตัวใหม่ก็ใช้ได้ดีกว่าตัวเก่าแน่นอนครับก็คือวางน้ำหนักมือได้สามารถกำหนดเส้นหนาบางได้การลากภาพก็ไม่เกิดการ delay นะครับ reflect reflection ของหน้าจอก็เสถียรคงที่มากๆสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวนี้จะวางขายที่ร้านเราอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคือถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปในร้านแล้วก็ไปตามได้เลยก็จะฝากตรงนี้นะครับเป็นลิงก์ให้โอเคเจ้าตัวนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนใช้งานแท็บเล็ตที่อยู่ในกลุ่มคนทำงานที่ออกแบบหรือว่าวาดภาพไม่ก็จดงานเยอะๆนะครับเจ้าตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากผู้ที่ใช้ Android คือห้ามพลาดครับก็ยังไงอยากฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับบ๊ายบาย